สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเด้อ มื้อนี้ป้าแฮนลาวสิเฮ็ดหยังพี่น้อง มีแจ่วเพี้ยป้าลาวเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่ง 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 มีผักนำ นี่ ป้าลาวเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ อิหยังอันนี้ป้า
ป้า
เบิ่งป้าแฮนพี่น้อง ป้าลาวเฮ็ดปิ้งซี้นบ่ป้า
แม่นแล้ว ปิ้งซี้น ปิ้งซี้นจ้ำ ปิ้งซี้นจ้ำ
นี่ซี้นพี่น้อง กำลังสุกพี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นหยังนี่ ป้าสบายดีพี่น้องหรือยัง
สบายดีพี่น้อง สบายดี
ป้าลาวกำลังปิ้งพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินนี่
สบายดี โอ้ แมงวันพี่น้อง พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ต่างประเทศ พี่น้องอยู่ประเทศไทย ประเทศลาวเด้อ มาเข้าสามัคคี
มะม่วง
พี่น้อง ร่วมกันเด้อ ซี้นจ้ำงวเผาแล้วมื้อนี้ สาวพร หลานสาวเพิ่นเฮ็ดซี้นจ้ำงวเผามื้อนี้
มะเขือ มะเขือปลูกเองเด้อ มะเขือเฮือนสะพรน่ะนี่พี่น้อง
เอา ปะโถ ไข่เต็มเด้อ
ป้าเพิ่นกินเบียร์เด้อพี่น้องเอ้ย
พรบ่กิน แต่พรกินเป๊ปซี่
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าลาวปิ้งพอสำราญเนาะป้าเนาะ
เออ ปิ้งซี้นงวเผานี่พอสำราญ พี่น้องเอ้ย เชิญมากินซี้นจ้ำงวเผานำ
คุยเด้อพี่น้อง
แม่ป้าเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้อง
สาวพรเพิ่นเฮ็ดซี้นจ้ำงวเผาได้มื้อนี้
คักขนาดนี้เนาะ
แซ่บบ่ล่ะ
ครับ
แซ่บปานกินเด้
แซ่บพี่น้อง
มา มาพี่น้องมา เชิญมา มา
มื้อนี้ได้เอื้อยมาจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ซี้นจ้ำงวเผามื้อนี้เนาะนางพร คนใจนี่ใจดี ใจดี
คักเนาะป้าเจ้าเอือบ
แซ่บ แซ่บ เอาพี่น้องมา
ข้าวยังฮ้อนๆเลย
น่าก็สวย อาหารบ้านนอกเขาเด้อพี่น้อง
ผักนี่ปลูกเองหมดเนาะป้าเนาะ
ผักปลูกเองบ่ บ่ค่อยซื้อดอกผัก มาปลูกเองได้ กินข้าวน้อย
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ กินข้าว ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย
สาวพรนี่ก็มักเผ็ดเนาะ สาวพรนี่เนาะ เจ้านี่มักเผ็ดหลายจัง เจ้าต้องเฮ็ดสวนมักเผ็ดใหญ่ๆ เจ้าเป็นคนมักเผ็ดเด้ เสือป้าน
ปลูกบ่ไหวเปล่า ไก่กิน
เสือป้านบ่มักได้เผ็ดแฮง
ป้ามักแต่เบียร์ ป้ามักแต่เบียร์
เบียร์ป้าก็มัก กินบ่หลาย กินพอ
แก่ข้าวปะ อันนี้จะเอือบใส่หยังป้า จะขิงบ่
ใส่ขิง ใส่ผักกระเทียม
หอมเนาะ
หอม ผักกินข้าว
ยกม่วงเลย ยกม่วงเบิ่ง
แซ่บ แซ่บแล้ว ป้านี่ยังทันได้กินข้าวแต่เช้ามานี่นะ หาก็สิมากินข้าวเช้าเลยนี่นะ ก็สิว่าแซ่บนะ
เบิ่งพี่น้องผักปลาแฮน งามขนาด
แฮนบ่ได้ซื้อดอกผักนะ ซื้อในอื่น
ปลูกใส่ฝุ่นคอกงัวเจ้าเนาะป้า
แม่น บ่อึดฝุ่น เฮ็ดกันบ่ บัดขึ้นก่อน
ยกม่วงขึ้นมาไหม นี่ม่วงพี่น้อง ม่วงบ้านเฮา
มากินข้าวอยู่กองถ่านมื้อนี้ ข้าวถ่าน
เย็นอีหลีพี่น้อง อยู่ใกล้หนองน้ำ
น้องพรบ่กินเบียร์บ่
พี่น้องเบิ่ง ตาแซ่บเป็นหยัง
บ่ น้องพรบ่กินเบียร์บ่
บ่กิน
โอ้ บ่กินเบียร์ดีแล้ว เป็นสาวเป็นนาง ลองกิน กินแต่น้ำหวอกน้ำหวานเอา
เผ็ดอยู่นะพี่น้อง
เผ็ดแซ่บนะน้องพรเนาะ โอ้ หลานพรน่ะมาเผ็ดเว้ย ป้าก็ว่าเผ็ดก็แซ่บอยู่
โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เย็นเลยพี่น้อง อยู่หนอง
เราก็ข้าวเฮ็ด ข้าวนาตัวเองได้พี่น้อง
ยังใส่นะป้า ใส่ยังบ่ทันสุก
ยัง
ใส่งัว
ปิ้งน้ำกินน้ำ
ปิ้งบ่สุกปานใดพี่น้อง ปิ้งพอสำราญพี่น้อง อันนี้ก็บักม่วงนาเจ้าบ่ป้า
แม่น
งามเนาะ มีแต่หมาก งาม พอดีกินเลย จะแซ่บพี่น้อง
นี่เห็น
นี่เบิ่งพี่น้อง
มาผักขาวคือเบิ่ง เห็นแต่คน บ่ลงกล่อง แซ่บๆ น้องพร เผ็ด
โอ้ย เผ็ดอีหลีพี่น้องอะ
คือเหือสัตว์เลย
ป้าเป็นคนกินแซ่บ กินแซ่บแล้วป้าบ่จักอิ่ม
แซ่บอีกหรือเปล่าจะเห็ดเนี่ย นัวพร้อมแจ่วนี่พี่น้องเอ้ย ขมๆ บีจักหน้อย มันเพี้ยนเนาะ
ป้าเป็นคนโบราณ
เผ็ดพร้อมแซ่บ
ป้าเป็นคนโบราณ ป้ามักเดี๋ยวนี้ละ ซี้นจ้ำงัวเผาป้ามัก คนโบราณเขา คนสมัยใหม่เขาจะบ่อยากนะ เขามักแบบของสลอกสะเล น้องพรก็มักนั่นบ่
มักแบบนี้แล้วป้า แซ่บแบบนี้ มาเด้อพี่น้อง ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลมากินนำกัน
กินแซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ
ป้าเอามาซอยเลยป้า
กินแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ
ป้าพรมักมากินข้าวนำป้าพี่น้องเอ้ย ป้าอะไรของกินแซ่บ ไส้อ่อนบ่ป้า
ไส้อ่อน
ถ้าเบิ่งไส้หมู ถ้าเบิ่งไส้งัวเด้อพี่น้อง ว่าผิดไส้หมูว่าซั่น ไส้อ่อน
ไส้อ่อนเด้อน้องพรนี่ ไส้อ่อนไส้แก่
เบิ่งพี่น้อง ตาแซ่บพี่น้อง
อ่อนไส้แก่
พี่น้อง
รวมกันอยู่นี่ละ
เห็นบ่พี่น้อง ป้าละเฮ็ดแซ่บนะพี่น้อง เอิ้นก็คือว่าแหละเนาะ มากินบ่ได้พี่น้อง ป้าแล้วว่าไส้อ่อนไส้แก่ มากินไส้พี่น้อง
ไส้อ่อนไส้แก่พี่น้องเอ้ย กินเผาเตาถ่านพี่น้อง
ป้า เป็นตาแซ่บพี่น้อง ป้าจะปิ้งเหลืองๆ ซะเนาะ
เผาเตาถ่านกินนำ แต่ป้านี่เป็นคนกินข้าวสวย ข้าวเช้าของป้าเลย น้องพรนี่เพิ่นบ่กินเบียร์เด้ น้องพรนี่เพิ่นกินแต่น้ำหวาน น้องพร เพิ่นเป็นสาวเป็นนางเพิ่นบ่กิน กินก็ได้ ป้าให้ป้ากิน เปลืองเงิน
โอ้ ใส่มันคักเลยไป แซ่บกว่าใส่หมูอีกเนาะ
แซ่บ ป้าเป็นคนกินหลาย
แมงวันพี่น้อง โอ้ แมงวันกัน โอ้ย เผ็ด ป้าเราใส่คักขนาดเผ็ด เอาเด้อ คำสุดท้ายสิกินให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
หน่อยอิ่มแล้วบ่ล่ะ กินหน่อยเถอะวะ ว่ายังพันสนข้อ ร้านอิ่มอะ ตอนแรกว่าร้านสู้ป้าบ่ได้เนาะ เรื่องการกินน่ะ
สำหรับคลิปนี้นะ สาวพรกับศิลาพี่น้องไปส่ำนี้ละเด้อ ฝากพี่น้องอันกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์สาวพรหน่อยเด้อ ถ้ามาเบิ่งกันว่าสาวพรสิเฮ็ดคลิปหยังกับป้าอีกต่อไปคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ลาพี่น้องเนี่ยพี่น้อง บ๊ายบาย